มาเป็นแขกรับเชิญในรายการคนละเป็ก EP 0.2 ทางช่อง ยูทูบ ของเป๊กสัณณ์ชัยกับธัญญ่าธัญญาเรศสำหรับจินจรินรวมไปถึงเอมี่กลิ่นประทุมที่ไปตั้งแคมป์ชมธรรมชาติที่จังหวัดตราดและยังเป็นครั้งแรกที่จินได้ออกมาพูดเรื่องราวในชีวิตของตัวเองช่วงหนึ่งในรายการจินจรินได้ออกมาเล่าเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นในรายการจินได้เผยว่ายอมรับว่าตัวเองทำตัวไม่ดีแต่งงานมา 11 ปีรู้สึกว่าเป็นคนเห็นเก่ตัวเราไม่ควรมีคนอื่นตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตดูแลลูกให้ดีจินรู้สึกจินผิดมากจินผิดกับหลายคนไอ้ตอนที่มันวูบไปมันไม่มีหรอกแต่ตอนมันผ่านไปแป๊บหนึ่งมันคิดได้หมดเลยทุกอย่างมันก็จบหมดเลยเชื่อว่าทุกฝ่ายทุกข์ไม่ใช่แค่จินฝั่งหนิงก็ทุกข์เหมือนกันเขาทุกข์หนักกว่าเราแน่นอนพี่เป็กก็ด่าจินกี่รอบก็ไม่รู้พี่เป็กเรียกจินมาไม่ได้พูดอะไรแต่เรียกมาตบพี่เป็กเขาตบเลยถ้าเขาไม่รักจะไม่ยุ่งหลังจากนั้นธัญญาได้ถามว่ามีโอกาสจะกลับมาคืนดีกับหนิงไหม จินได้เผยว่าขอเป็นพ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกดีกว่าอนาคตไม่รู้แต่ตอนที่หนิงเลิกกับจินเขาสวยขึ้นเราส่องตลอดถ้าเขาเจอคนดีก็จบตอนนี้ happy แบบนี้